กลับมาช่วงนี้ครับคุณผู้ชมครับอย่างที่ช่วงที่แล้วเนี่ยเกริ่นเอาไว้แล้ว
ค่ะ
เรื่องของเหตุเพลิงไหม้ที่บ่อนกาสิโนที่ปอยเปตนะครับแม้ว่าจะอยู่ในพื้นที่ของประเทศเพื่อนบ้านก็ตามแต่ว่าอยู่ตรงข้ามกับฝั่งไทยอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วอยู่ตรงข้ามกันนิดเดียวครับแล้วก็ปกติแล้วเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามีคนไทยเนี่ยทำงานอยู่ที่นั่นก็มีไปใช้บริการที่นั่นก็มีนะครับปรากฏว่าเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาประมาณสักเที่ยงคืนครับเกิดเหตุเพลิงไหม้โรงแรมแห่งนี้เป็นโรงแรมใหญ่เป็นบ่อนกาสิโนด้วยนะครับแล้วก็มีคนอยู่ในอาคารเนี่ยหลายร้อยชีวิตครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
ไฟไหม้ครับไฟไหม้แกนครับตอนนี้ไฟไหม้แกนแรงมากเลยครับ
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับ มันเป็นวินาทีที่ คือก็ต้องเอาชีวิตรอดนะฮะ
ค่ะ
จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับนี่เป็นคลิปที่ถูกแชร์กันในโลกออนไลน์ขณะที่เกิดเหตุเพลิงไหม้อย่างรุนแรงครับที่นี่คือโรงแรมแกรนด์ไดมอนด์ซิตี้โฮเทลแอนด์คาสิโนครับในเมืองปอยเปตของกัมพูชาเมื่อประมาณสักช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาโดยต้นเพลิงนั้นเกิดขึ้นที่กาสิโนครับหลังจากนั้นก็ลุกลามขึ้นอย่างรวดเร็วครับไปยังตึก17 ชั้นซึ่งเป็นตึกโรงแรมห้องพักครับ
ค่ะ
แล้วในตัวอาคารเนี่ยตัวอาคารตึกนี้17 ชั้นเนี่ย เป็นห้องพักมีคนพักอยู่จำนวนมากนะครับ
ค่ะ
มีผู้ที่ติดอยู่ในอาคารเนี่ยหลายร้อยชีวิตฮะมีบางคนอย่างที่เราเห็นในคลิปโอ้โหหวาดเสียวครับ
อ๋อกระโดดลงมาเลยอ่ะ
ตัดสินใจกระโดดลงมาได้รับบาดเจ็บครับ แต่ เพื่อเอาชีวิตรอดนะฮะ
อืม
แล้วหลายคนก็วิ่งหนีขึ้นไปบนชั้นบนของอาคารรวมไปถึงชั้นดาดฟ้าด้วยเพื่อรอการช่วยเหลืออยู่ตรงนั้นนะฮะ
ค่ะ
ขณะที่หน่วยกู้ภัยอรัญญประเทศสว่างเที่ยงธรรมรถดับเพลิงในอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วและพื้นที่ใกล้เคียงครับ รวมไปถึงหน่วยงานราชการในพื้นที่อรัญญประเทศได้มีการประสานเข้าไปให้การช่วยเหลือนะครับนำตัวผู้ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลอรัญญประเทศและโรงพยาบาลในอำเภอใกล้เคียงครับและช่วยเหลือผู้ประสบภัยในที่เกิดเหตุ ซึ่งส่วนใหญ่ผู้บาดเจ็บนั้นเป็นคนไทยครับ
ค่ะ
อย่างที่บอก
คนไทยเยอะในนั้น
เรามีพี่น้องคนไทยทำงานอยู่ที่นั่นเยอะฮะ
ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับคนไทยที่ได้รับการช่วยเหลือก็คือพนักงานที่อยู่ในโรงแรมที่อยู่ในกาสิโนแห่งนี้ เบื้องต้นครับตอนนี้ยังไม่ทราบจำนวนผู้บาดเจ็บที่แน่ชัดนะครับขณะที่ไฟเองยังคงลุกลามต่อเนื่องแล้วมีรายงานว่ามีเสียงดังคล้ายระเบิดเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเสียงคล้ายระเบิดเนี่ยก็คาดการณ์ว่าน่าจะมาจากถังแก๊ส ดังอยู่ตลอดเวลาครับจนกระทั่งถึงเวลาประมาณสักตี 4ที่ผ่านมาเนี่ยครับ ไฟได้ลุกลามไปยังอีกอาคารหนึ่งนะครับโดยไฟยังโหมหนักไฟนั้นรุนแรงและมีรายงานผู้ติดอยู่ในอาคารอีกหลายสิบคนครับเนื่องจากว่าอุปสรรคในการดับเพลิงก็คือในพื้นที่เนี่ยขาดรถกระเช้า
ค่ะ
สำหรับการดับเพลิงบนที่สูงครับ
อืม
รวมไปถึงยังขาดแหล่งน้ำธรรมชาติอีกด้วยนะฮะขณะที่เจ้าหน้าที่ก็หวั่นว่าอาคารจะทรุดตัวแล้วก็เป็นอันตรายก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการปฏิบัติหน้าที่อย่างมากนะครับ